สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องวันนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำยำถั่วพูนะคะ เป็นเมนูที่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยค่ะ พี่น้องแต่เฮ็ดคลิปมาค่ะ ส่วนผสมมาเพิ่งค่ะมีอย่างไรค่ะ ถั่วพูลวกน้ำแล้วค่ะ พี่น้องอย่าลวกน้ำร้อนประมาณหนึ่งนาทีค่ะ จุ่มขึ้นเลยค่ะ พี่น้องเพราะต้องการให้มันกรอบๆนะคะ แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ อันนี้คือหมูสับค่ะ กุ้งลวกค่ะ หมูสับลวกนะคะมะนาวหอมเจียวค่ะ ก็จะมีพวกเออ น้ำพริกเผาน้ำตาลน้ำปลาประเภทยำทั่วไปนะคะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดเลยค่ะ แต่ว่า ยำของเยาเด้อค่ะ พี่น้องจะไม่ใส่พริกเด้อค่ะผู้ใดมักบกพริกเผ็ดๆก็ใส่ลงไปได้เด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะค่ะ ก็เลย เลยสิบ่ใส่พริกเนาะค่ะ พี่น้องก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปมากหน่อยแล้วแต่เฮาเด้อค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลา สองช้อน สองช้อนครึ่งพุ่นละค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเหี่ยออกไปน้ำค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำตาลโรยๆมากหวานมากมันหน่อยนะคะเพราะว่าพริกเผาเฮาก็หวานอยู่เลยค่ะ พี่น้องอย่าลืมเลยจ้ะแล้วก็หลังจากนั้นใส่ชูรสค่ะ ใส่ชูรสลงไป นิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่บักนาวค่ะ บีบสดๆบีบให้เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะ บีบไม่ไหม้โอ้บังไฟเนาะค่ะ พี่น้องแขนเยาวบังไฟ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ บีบไม่ไหม้ลงไปเลยค่ะหอมๆค่ะ นี่ค่ะมากเปรี้ยวมากเปรี้ยวหน่อย ตามใจเฮาเลยเด้อค่ะ พี่น้อง ของเย้าสิบ่มีกะทิราดเด้อค่ะ เพราะว่า จะไม่เพิ่มความอ้วนนะคะ พี่น้องจะใส่เห็ดธรรมชาติเลยค่ะเห็ดแบบสไตล์เย้าเนี่ยค่ะ พี่น้อง หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถั่วลิสงกับบริใส่เลยค่ะ การให้กะเพราเด้อค่ะพี่น้องของเย้านี้สิบ่ได้แบบว่าเป๊ะคือตามร้านอาหารนะคะเน้นเฮ็ดให้ถูกปากเจ้าของเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้องบางคนมาเบิ่งก็สิว่าอะ อยู่หันอยู่นี่เพิ่นใส่อันนั้นอันนี้อันนี้คือบ่ใส่เนาะค่ะแต่อันนี้คือเน้นให้ถูกปากเฮาค่ะ พี่น้องก็เลยจะไม่ไม่เป๊ะเท่าไหร่ค่ะทำทำเต็มตามใจปากเจ้าของเอาง่ายๆนะ บอกให้กระลิ่นแข็ง หลังจากนั้นค่ะ ใส่หัวปีลงไปเลย นี่ค่ะ ตามด้วยกุ้งค่ะ ง่ายบ่พี่น้อง ผู้ใดมักเผ็ดซอยบักพริกขี้หนูใส่ลงไปค่ะซอยเป็นเส้นเป็นเส้นหรือว่าซอยจังได้ก็ได้ค่ะใส่ลงไปหรือสโขกสตำก็ได้ค่ะแต่ของเยาบ่เน้นเผ็ดนะคะก็เลยจะเอาประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นชิมรสหน่อยหนึ่งค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้อง อืม อร่อย ขอเติมหวานอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เบอร์ล่างอีกจักเสี้ยวหนึ่ง ที่จริงมันเปรี้ยวเลยพี่น้อง ที่จริงเอาตรงๆเลยคือเปรี้ยวแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่นมักเปรี้ยวกว่านี้นะคะเดี๋ยวก็จะใส่ลงไปอีกอ้าว นี่แหละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องยำหัวปีโอ้ยยำถั่วพูนะคะโอ้ยสออกแต่หัวปีพี่น้องคิดเคยยำหัวปีนะคะก็เลยจะออกแต่หัวปีนะคะเดี๋ยวจะเอาตักใส่จานให้เบิ่งค่ะพี่น้องพี่น้องจะถามว่าหอมเจียวใส่ตอนไหนตอนที่เราโรยค่ะพี่น้องหลังจากให้ยำแล้วเรียบร้อยค่ะโรยหอมเจียวลงไปนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเย่าไปเอาจานกันค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องยำถั่วพูกุ้งสดนะคะง่ายๆบ้านๆสไตล์เย่าค่ะพี่น้องเครื่องอาจจะบ่ครบนะคะหรืออาจจะบ่ได้เป๊ะเวอร์คือตามร้านอาหารนะคะแต่ยำนี่คือยำให้ถูกปากตัวเองค่ะพี่น้องผู้ใดมักพริกเผ็ดๆให้ซอยใส่เด้อค่ะแต่อยู่นี้บ่กินพริก เย่าก็เลยบ่ได้ใส่พริกลงไปเนาะค่ะปิดท้ายค่ะพี่น้องหอมเจียวค่ะเจียวกรอบๆโรยลงไปหอมๆค่ะพี่น้องถั่วพูแนะนำว่าให้ลวกให้พอกรอบๆเด้อค่ะอย่าลวกให้สุกเกินไปจะบ่แซ่บค่ะพี่น้องถ้ากำลังกรอบๆมันจะเข้ากับน้ำพริกเผาความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็หมูสับแซ่บมากแล้วก็กุ้งนะคะพี่น้องจะอร่อยมากๆค่ะเป็นเมนูประเภทยำนะคะจะหอมน้ำพริกเผาน้ำนะคะพี่น้อง ส่วน หอมเจียวค่ะพี่น้องเจียวแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพึ่งไว้จักหน่อยนึงนะคะพี่น้องให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ถ้าเฮาเอ่อบ่ต้องการคลุกแป้งนะคะแนะนำว่าให้ ซอยหอมนะคะซอยหอมแดงทิ้งไว้สามสิบนาทีเราค่อยเอามาทอดหรือมาเจียวนะคะพี่น้องแล้วเอามาโรยนะคะโรยเสร็จยกเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้องมันจะมีความหอมความกรอบของหอมเจียวนะคะพี่น้องมาละค่ะอันนี้คือแบบว่าแบบสไตล์เย่าค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดแบบง่ายๆกินง่ายๆแต่แซ่บค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะเว้าหลายอย่าอายห่างค่ะเดี๋ยวหอมสะบกรอบมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะยำถั่วพูกุ้งสดแซ่บๆจ้า